โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ตั้งอยู่บนถนนดำรงสถิตตำบลน้ำอ้อมอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษมีเนื้อที่ 63 ไร่ 1 งาน 75.3 ตารางวา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 187 คน นักเรียน 2,510 คน ปัจจุบันบริหารงานโดยนายสิทธิวัฒน์ธนบูรณ์พิพัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์และมีรองผู้อำนวยการร่วมบริหารงานอีก 4 ท่าน นางสาววราพรจันทาทองว่าที่ร้อยตรีหญิงสุกัลยาวงแก้ว นางสาวพิญญพัฒน์โพธิและนางสาวเยาวลักษณ์ซื่อสัตย์ ด้านที่ 1 ด้านคุณลักษณะพื้นฐาน ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ เด็กชายภัทร์ดนัย ท้าวพันแดง เป็นนักเรียนที่มีความขยันหมั่นเพียรมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอๆทุกๆด้าน โดยศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมจากวิทยาการใหม่ๆนอกเหนือจากการเรียนด้วยวิธีการที่หลากหลายและจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆมีความสามารถในการพัฒนาตนเองด้านทักษะการคิดกระบวนการแก้ปัญหามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับดีเยี่ยมคือ 4.00 ด้านทักษะการวางแผนในการทำงานและการมีภาวะผู้นำ เด็กชายภัทร์ดนัย ท้าวพันแดง เป็นนักเรียนที่มีความรับผิดชอบสูง ทำงานและยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น มีความเป็นผู้นำและในขณะเดียวกันก็เป็นผู้ตามที่ดี รู้จักวางแผนการทำงานอย่างมีระบบ มีภาวะความเป็นผู้นำอย่างเด่นชัด จนได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนๆในชั้นเรียน ให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้าห้องเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จนถึงปัจจุบัน และเด็กชายภัทร์ดนัย ท้าวพันแดงยังเป็นคนมีจิตอาสาเข้าทำงานในสภานักเรียนของโรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่นำนักเรียนในการทำกิจกรรมที่หน้าเสาธง ร้องเพลงชาติ เชิญธงชาติ และผู้นำสวดมนต์ และมีเจตคติที่ดีต่อการทำงาน ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เด็กชายภัทร์ดนัย ท้าวพันแดง เป็นนักเรียนที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่สังคมต้องการ ทั้งทางด้านจริยธรรม ค่านิยม การมีจิตสำนึกที่ดี สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยมีวัตถุประสงค์ที่ดีตามหลักสูตร และตามที่สถานศึกษากำหนด มีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ยอมรับเหตุและผล รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น มีความเป็นประชาธิปไตย และมีความมั่นใจในทักษะชีวิตของตนเอง และผู้อื่นให้ปลอดภัยจากยาเสพติด อบายมุข ภัยอันตรายต่างๆ และเด็กชายภัทร์ดนัย ท้าวพันแดง เป็นคนที่ชอบเล่นกีฬา จึงมีร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์ตามวัย มีสุขภาพจิตที่ดี และมีบุคลิกภาพที่ดี ด้านที่ 2 ด้านกิจกรรมผลงานดีเด่นของนักเรียน 1. ความเป็นเลิศทางด้านคณิตศาสตร์ ระดับนานาชาติ เหรียญทอง โอลิมปิกคณิตศาสตร์ นานาชาติ รายการ World International WIMO ณ ประเทศมาเลเซีย เหรียญทอง โอลิมปิกนานาชาติ รายการ Mathematical Olympiad Heat Round 2023 ถึง 2024 2 ปี ติดต่อกัน ณ ประเทศฮ่องกง เหรียญทอง รายการ ASMO PSS Thailand 2567 ณ กรุงเทพมหานคร เหรียญทอง คณิตศาสตร์นานาชาติ รายการ International Challenge Mathematics Contest 2025 เหรียญเงิน โอลิมปิกคณิตศาสตร์นานาชาติ รายการ AIMO 2025 ณ กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น เหรียญเงิน คณิตศาสตร์นานาชาติ WMI 2025 ณ Impact Arena เมืองทองธานี กรุงเทพมหานคร นอกจากนี้เด็กชายภัทร์ดนัย ท้าวพันแดง ที่ได้สร้างชื่อเสียงในฐานะเป็นตัวแทนประเทศไทยในเวทีนานาชาติแล้ว ภายในประเทศก็ยังทำผลงานอันโดดเด่น เหรียญทองอันดับที่ 1 ของประเทศไทย โครงการประเมินและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทีเด็ด วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึง 3 ประจำปีการศึกษา 2566 ถึง 2567 2 ปีติดต่อกัน อันดับที่ 1 ของประเทศไทย การสอบแข่งขัน โครงการวัดอัจฉริยภาพทางวิชาการ วิชาคณิตศาสตร์ Math Genius ครั้งที่ 30 ปีการศึกษา 2567 ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น เหรียญทอง โครงการการแข่งขันทางคณิตศาสตร์ ระดับชาติ ASMO Thai Competition 2024 2. ความเป็นเลิศทางด้านเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ ระดับนานาชาติ เหรียญทอง การแข่งขัน วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ จาก ASMO PSS Thailand 2566 เหรียญทอง การสอบแข่งขัน วิทยาศาสตร์ รายการฮ่องกง International Computational Olympiad Heat Round 2024 ถึง 2025 เหรียญทอง การสอบแข่งขันประจำปี 2566 วิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จาก ASMO Thai Competition 2023 ระดับชาติ เหรียญทอง อันดับที่ 1 ของประเทศไทย โครงการทดสอบวัดความรู้ วิชาวิทยาศาสตร์ ครั้งที่ 37 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2567 เหรียญทองอันดับ 3 ของประเทศไทย โครงการประเมินและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทีเด็ด ปีการศึกษา 2566 3. ความเป็นเลิศทางด้านภาษา เด็กชายภัทร์ดนัย ท้าวพันแดง เป็นนักเรียนที่อ่านถูกต้องคล่องแคล่วเข้าใจเรื่องที่อ่านได้อย่างชัดเจนจนสามารถคว้ารางวัล ระดับประเทศ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ และได้เป็นนักอ่านข่าวรุ่นเยาว์ของโรงเรียน ADR Channel Flat New ที่เผยแพร่ในแพลตฟอร์ม YouTube ช่องของโรงเรียน และแฟนเพจ Facebook ของโรงเรียน นอกจากนี้ในงานสำคัญสำคัญของจังหวัดศรีสะเกษเด็กชายภัทร์ดนัย ท้าวพันแดงก็ได้ทำหน้าที่พิธีกรเด็กในงานต่างๆ เรื่อยมาด้วยความแม่นยำในเรื่องของภาษา จึงทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ด้านภาษาเชิงประจักษ์มากมาย อาทิเช่น อันดับที่ 1 ของประเทศไทย การสอบวัดความรู้วิชาภาษาไทยของบริษัทเสริมปัญญาจำกัด ครั้งที่ 28 ประจำปีการศึกษา 2566 สามารถทำคะแนนได้ 76 จาก 80 คะแนนเต็ม อันดับที่ 1 ของประเทศไทย วิชาภาษาไทย การสอบแข่งขัน โครงการไทยจีเนียส ครั้งที่ 17 ปีการศึกษา 2567 ไม่เพียงแต่เท่านี้ เด็กชายภัทร์ดนัย ท้าวพันแดง ยังเป็นต้นแบบแห่งการเรียนรู้ทุกศาสตร์แขนงต่างๆ ที่อยู่รอบตัว ความสามารถด้านดนตรี ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเปียโน กีตาร์ และร้องเพลงประสานเสียง ความสามารถด้านการแสดงเป็นนักแสดงนำในการประกวดภาพยนตร์สั้นระดับชาติ เรื่องภัยร้ายจากนายฝุ่น โครงการประกวดสื่อสร้างสรรค์ภาพยนตร์สั้นเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ปีการศึกษา 2567 ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เป็นนักแสดงนำเรื่องดวงใจพ่อแม่ของสำนักวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเพื่อเสริมสร้างความรักความอบอุ่นภายในครอบครัว นี่คือผลงานเพียงบางส่วนเท่านั้น ของเด็กชายภัทร์ดนัย ท้าวพันแดง นักเรียนโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ผู้ขอรับการประเมินเพื่อรับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ระดับประถมศึกษา ประจำปีการศึกษา 2568 ด้วยบุคลิกจริงใจ อ่อนน้อมถ่อมตน มีสัมมาคารวะชอบช่วยเหลือเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือเรื่องใดๆ ก็จะรีบช่วยด้วยน้ำใสใจจริงของตน จึงเป็นที่รักของเพื่อนๆในห้องเรียน และเป็นที่รักต่อผู้คนที่ได้พบเห็น และความใฝ่ฝันในอนาคตของเด็กชายภัทร์ดนัย ท้าวพันแดง มีความใฝ่ฝันอยากช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ที่มีความทุกข์ทรมานจากการเจ็บไข้ได้ป่วย วันนี้แม้เส้นทางจะยังอีกไกลแสนไกล แต่ด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่น เด็กชายภัทร์ดนัย ท้าวพันแดงก็จะก้าวไปให้ถึงอาชีพที่ใฝ่ฝัน เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในเวลาที่เหมาะสมในสักวันหนึ่ง เพื่อที่จะเป็นนายแพทย์ภัทร์ดนัย ท้าวพันแดง